สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในคลิปแรกเลยในชุดแรกนะครับในส่วนของ สิบสาม คันนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้เป็นคลิปแรกในส่วนของสาขาบางนาเรามาเปิดทำการและเปิดขายเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับมาชมครับ สิบสาม คันนี้มีคันไหนที่ตรงใจเพื่อนๆบ้างและที่สำคัญผมบอกเลยว่าที่มาของโดยเฉพาะเจ้าตัว Toyota Altis ที่มาน่าใช้มากๆอ่ะใครอยากรู้ก็โทรมาแล้วกันนะครับไปเริ่มต้นที่คันแรกเลยเพื่อน มาดูนี่คือกทนี่นะใครสนใจคันนี้ก็แคปหน้ามานะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะเพื่อนนะอันนี้ผมดูสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่เอาเลขไมล์จริงนะ ดูเลย แปดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ รถสวยกริบเลยผมบอกเลยน่าใช้ ไปคันที่ สองกันเลยครับ คันที่สองกทนี่นะเพื่อน นี่กทนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หก หกหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับอ่ะมาดูกันภายในครับ รายละเอียดเพื่อนๆสามารถทักส่วนตัวมาได้เลยนะครับผมมีเก็บรูปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเลขไมล์คือ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ อ่า นี่เลยสวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับมีอยู่เก้าคันนะเพื่อนนะผมคัดมาเลยอ้าวคันที่สามครับคันนี้นะกทนี้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะเพื่อนนะราคาก็จะถูกลงนะเพื่อนนะก็สามารถทักมาได้ อ่ะมาดูครับภายในแล้วก็เลขไมล์จริงครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปผมจะเน้นที่เลขไมล์และตัวส่วนของ เอกสารเพิ่มเติมหรือว่าลูก เพื่อนๆนะครับอยากได้ ส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักส่วนตัวมาได้เลยนะครับคันที่สี่ครับในส่วนของ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปนะเพื่อนนะภายในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลอ่ะมาดูเลขไมล์จริงครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรที่ใช้ไปในคลิปนี้มีแต่รถสวยๆใคร แคปหน้าจอทันโทรมาก็ได้คันนั้นไปนะครับบอกได้เลย คันที่ห้าครับเพื่อนๆครับมา โอ้โหนี่ยามเย็นเลยนะผม <laughs> เอากทนี้นะเพื่อนนะแคปหน้าจอมานะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น เก้าหมื่น กว่ากิโลนะเพื่อนเอามาดูเลขไมล์จริงนะครับ นี่ สภาพตามที่เห็นในรูปเลยในภาพเลยครับ เลขไมล์จริงคือ เก้าหมื่นสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ ไปครับคันที่หกครับ ในส่วนของ Altis นะเพื่อนนะ ไปกทนี้ครับ แคปหน้าจอมานะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ครับ ราคาก็จะถูกลงนะ มาดูเลขไมล์จริง นี่ครับ ห้า หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะครับ โอ้โห สวยงาม แล้วที่มาบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับ ก็ใครอยากทราบก็โทรมาแล้วกันเนาะ ออกสื่อไม่ได้เพื่อนๆอ่ะกทต่อไปคันที่เจ็ดครับเพื่อนๆครับกทนี่นะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ว้าว ใครซื้อทันซื้อเลยนะครับ ซื้อสดไม่มีแบตนะอ้าวไป เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันแปดสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ใครอยากทราบรายละเอียดคันไหน รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ บอกมาได้เลย ผมถ่ายไว้เก็บรายละเอียดไว้เรียบร้อยอ่ะ คันที่เจ็ดเอ้ยคันที่แปดแล้วครับเพื่อนๆกทนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลครับมาดูเลขไมล์จริงครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ โอ้โห มาใครอยากได้รถสวยๆไปใช้ โทรมาได้เลย inbox มาครับเพื่อนอ่ะคันสุดท้ายสำหรับ Altis คันที่เก้าครับ ทำเลขสวยๆเลย ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะแล้วเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะมาดูเลขไมล์จริงอ๋อคันนี้แบตหมดครับ คันนี้แบตหมดนะแต่ว่าในส่วนของ report รายงานมาก็คือ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะเพื่อนนะอันนี้คือคันที่เก้านะครับนี่คือในส่วนของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สิบแปดล้วนๆเลยก็คือมีทั้งหมดเก้าคันในคลิปแรกและมี วี พี Car อีกสองคันและเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน ไปดูกันเลยครับทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ แคปหน้ามานะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ ตามที่เห็น หกหมื่นหกพัน กว่ากิโลอ่ะเลขไมล์จริงครับมาดูเลย หกหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บน้ำตาล อย่างสวยจอทัชสกรีนนะครับ แล้วเลขไมล์เล้ามาก หกหมื่น กว่ากิโลเองเพื่อน ใครหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับ คันที่สองครับในส่วนของทะเบียนนี้นะ Camry สองจุดศูนย์ จี นั่นเพื่อนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน ปี สิบเก้า อ่ามาดูเลขไมล์จริงครับ มา เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันแปดสิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนๆสวยงามอีหลี <laughs> เบาะหนังนะครับสีดำตะเข็บน้ำตาลนะครับ โอ้โหผมรอมาจน เกือบจะสี่โมงกว่าๆแล้วเพื่อนค่อยมาไลฟ์ให้เพราะว่าร้อนมากๆอ่ะ ต่อไปครับเป็นคันที่สิบสอง เป็นกระบะตอนเดียว Spark Cab แล้วเลขไมล์ไม่ถึง สองแสน อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลปีสิบเจ็ดนะเพื่อนนะ มีหลังคาแคดดี้บอยแบบนี้มีหลายๆท่านใช้เอาไปใช้แล้วติดใจนะครับ นี่กุญแจนะครับ ดูเลขไมล์จริงนะครับบิดให้ก่อน
Cool Fahrenheit Your Playlist
นี่เลขไมล์จริงอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยกิโลครับเพื่อนๆแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ
จัด playlist โดย ศูนย์หัวใจยี่สิบสี่ ชั่วโมง พยาบาลรามคำแหง เขาต้องรถแท้กาแฟ
คันนี้เดินหน้าหก speed นะเพื่อนๆอ่ะใครอยากได้ทักมาเช่นเคยนะครับ
กำลังฟัง Cool
ในส่วนคันสุดท้ายคันที่สิบสามของคลิปแรกสาขาบางนา คือสี่ประตูเตี้ยออโต้ครับ Z Edition เพื่อนๆปียี่สิบสองนะครับ และเลขไมล์มาอย่างเล้าๆ สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลไปดูตัวจริงเลย โอ้โห เลขไมล์จริงครับเพื่อน สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรที่ใช้ไป เพื่อนๆและที่สำคัญมันเป็นปียี่สิบสอง รถปีเดียวอ้าวดูเอกสารเลยครับนี่ปียี่สิบสอง เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าเกียร์ออโต้เพื่อนๆหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับ จอทัชสกรีนโอ้ หน้าใหม่นะครับเป็นหน้าใหม่สีขาว ให้คะแนนคันนี้เลยบอกเลยว่า A แน่นอนครับ สตาร์ทเครื่องผม ลองหมดทุกคันแล้วนะครับเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กของห้างแท้ๆเลยโอเคครับในส่วนของในคลิปนี้นะครับเป็น รถชุดแรกที่พร้อมขายพร้อมจำหน่ายและที่สำคัญมีอยู่สิบสามคันที่มาทำคอนเทนต์วันนี้เพื่อนๆครับใครสนใจโดยเฉพาะเจ้าตัว Toyota Corolla Altis มีอยู่เก้าคันผมบอกเลยว่าที่มาน่าเก็บน่าซื้อมากๆใครอยากได้โทรมาเลยครับใต้คลิปนี้หรือ inbox มาได้เลยหนุ่มน้ำมนต์คนมะนารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ